สวัสดีจ้าเด็กๆ นี่มามาเรามาดูกัน นี่ อันนี้คือ cow วัว cow วัว Let's go นี่คือวัววิ่งนะครับ น่ารักไหมเอ้ย มีไฟที่ตาด้วย ต่อไป เป็น elephant ช้าง elephant ช้างอืมน่ารักใช่ไหมล่ะอืมต่อไปเป็นม้า horse ม้า มีไฟด้วยนะมาตัวต่อไป dinosaur โอ้นี่สายพันธุ์กินเนื้อนะไทแรนโนซอรัสอืมโอ้ มีไฟที่ตาด้วย ต่อไปก็ buffalo buffalo โอเค bye bye.